สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกเนาะ วันนี้นะครับเนาะ ป้าก็มากกอกนะครับ เอฟ ซี เนาะ มากกอกนะครับเนาะ ก็นี่แหละครับบรรยากาศนะครับตอนนี้เนาะ นี่นะครับมีสาวปานเบนกลับเลยเนาะปานเนาะ
จ้ะ
เบนกลับเมื่อกี้
อันตอนจำปาดงฝนตกจังเลยเออทำไมเราไม่ตกเนาะ
นี่นะครับ โอ้ยจำปาดงฝนตกทำไมบ้านเราไม่ตก
นั่นแหละ
ตกใส่มันค่อยแน่
เออ
ป้าผ่าเอาฝนมาด้วย
เออ
เผื่อหัวมันจะใหญ่
บ้านบ้านเรามันก็ปอกแป๊กอยู่ในปานในมันนั่นนะ
สามเม็ดไม่เปียก
สามเมตรปอกแป๊กแล้วก็แล้วเลย
มันไม่ไล่
เนาะมันไม่ลาย
อืมพอดีดินลายซื่อๆ
เฮ้ยมาเลยนะเฮ้ยผู้บ่าวหล่อเก่งแต่วะ
อืม อืม นี่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ เอฟ ซี สาวปานมาจากไหนคือพายกระเป๋า
ใช้นี่
เข้าเข้ามาจากทางดินบ่บ้าน
ได้แล้วแล้วบอก
จ่ายหนี้ธกส
ปีนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้จ่ายจักบาทอยู่
นี่ต่อนี่อีกไปยืมมาอีก
เหมาะอืม
ไปยืมมาตึงอีก
ไปยืมหนี้มาใช้หนี้
มันไม่พอจ้ะ
เออ นี่นะ
โอ้ยพอเห็นแล้ว
มีใครปล่อยเงิน
แม่นแล้ว ยามอยากได้ของยามอยากได้ของเขาบ่ชันจักเม็ด
มีผู้ใดปล่อยเงินปล่อยเงินดอกบ่ว่าบาทเฮา
ยามใดแรกแล้วของเขาไม่พอไม่พอบอก
ฮะ
มีผู้ใดปล่อยเงินดอกบ่
บ่ปานบ้านเราบ่มีไผบ้านปล่อยเงินดอกบ่ไปจ่ายหนี้ธกส
บ่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
โอ้บ่มีเนาะ
หัวมันก็ไม่พอ
ไปถามมึงเจ้าภาพบ่ โทรไปถามมัน โทรไปถามมึงอีกบ่
โทรไปถามไปถามต่างประเทศมีแต่ต่างประเทศ
อย่ามาเว้าขวัญนี่เนาะ เออ นี่นะครับบ่ครึ้มอยู่เนาะ
มาถึงเทศกาลช่วงช่วงเดือนช่วงนี้เราก็จะน่ายุ่งยุ่งนิดนึงนะคะ
นี่นะครับ อ่าลุงกับป้าก็จะกลับแล้วนะครับตอนนี้เนาะ นะครับ ก็จะกลับแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็มาทำธุระนะครับวันนี้มาทำธุระเนาะ
จะแวะเยี่ยมยายอุ่นอยู่บ่ บอกแตนแวะเยี่ยมยายอุ่นอยู่บ่
ฮะ ตอนนี้นะครับเนาะบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับตอนนี้เนาะ ครึ้มเบิดมือนะครับแต่บ่ตกนะ แต่ไม่ตกให้ เอฟ ซี นี่ครับกำลังจะกลับนะครับเนาะ กำลังจะกลับแล้วเนาะ ลุงก็น่าจะไปแวะอยู่บ้าน ยายอุ่นหรือเปล่านะครับ
ใจหัวมันคอยแล้วมาหัวมันใจ
โอ้ รถพี่น้อง เอฟ ซี รถขนมันเนาะ นะครับ ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับตัวนี้ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว รถขนมันเนาะ
ได้ค่อย
ของ ของตัวปานกับซ้ำนี่อยู่บ่
เพราะว่าเออเพราะว่าเมื่อกี้นี่ค่อยค่อยใส่ปุ๋ยของเขาไม่ได้ใส่ทำไมหัวใหญ่กว่าค่อย
หัวใหญ่ หัว หัวใหญ่ซ้ำนี่อยู่บ่ของตัว
โอ้เท่านี้แหละเท่านี้แหละ
โอ้
แม่มาสอนไปเห็นแล้วใส่ใส่ติ่งหัวมันบอก
<laughs> ไม่ ใส่ติ่ง
ใส่ปุ๋ยเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าใส่แล้วฝนมาแบบถล่มทลายเลยนะ
มามันก็ไหลไปหมดเลยเนาะ
อ๋อ
เออมันไหลไปหมด
โอ้มันก็ไหลไปหมด
คนที่อยู่ข้างล่างนี่แล้วได้
เออ ลงกล้วยกิน
นี่นะครับกำลังจะกลับแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กลับที่จำปาดงครับเอาเดินทางปลอดภัยครับนะ
ค่ะ
ครับผมมาโชคดีครับผม ไปแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี กลับแล้วกลับจำปาดงจำปาดงเนี่ยฝนตกเนาะปานเนาะ
จ้าแต่เราไม่ตก
อ
แต่ของเราเนี่ยคุ้มแต่ว่าพอ
ืม ครึ้มอยู่แต่ไม่ตก
ตกบล็อกตกไปสอง
แต่ว่าตกแรงเนาะจำปาดงเหมือนบ่
แรงจนน้ำหลาก
แรงจนน้ำอ่าง
โอ
ขัง
นั่นแหละถ้าเราได้ปลูกมันเลยเนาะได้ทำโน่นทำนี่
้ย มันนะเขาปลูกมันเลยมั้งอยู่นู่นเนาะ
นั่นแหละ
อันนั้นก็จะน่าจะไปนู่น
อุ้ยทูมาแต่ไสอีเป๊กูห้องหาตั้งแต่เช้า
น่าจะเข้าไปบ้านได้อุ่นนี่ปะนสปาน
ไม่หายอย่างอื่นหรือเปล่า
ฮะ
เป๊เอาไปหา
ลุงก็ ไปธุระมานะครับ เอฟ ซี พี่น้องเนาะวันนี้เนาะ
เป๊มา
ไปธุระมานะครับ เอฟ ซี
ห้องหาตั้งแต่เช้ามามามาเร็วมามามากินข้าว
นี่นะครับบรรยากาศเนาะ บรรยากาศ ก็จอดที่บ้านยายอุ่นเนาะ แล้วปานก็จะไปต่อนะครับเนาะ จอดไว้บ้านยายอุ่นแล้วนะครับตอนนี้เนาะ อืม นี่นะครับ เอฟ ซี ลุงที่บ้านยายอุ่นนะครับตอนนี้เนาะ
มา
ลุงกับว่านะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ครึ้มอยู่แต่ไม่ตกเลยนะครับครึ้มแต่ไม่ตกนะ ยังไม่ตกอยู่วันนี้เนาะ นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นจังไดยังบ่ตกแต่ที่อื่นตกเนาะจำปาดงตกนะตกนะ พี่น้อง เอฟ ซี อืม ไปเป๊ะ ไอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะ มันจะไปกินข้าวแล้วมึง นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ยังอยู่ที่บ้านยายอุ่นอยู่นะครับตอนนี้เนาะ ยังอยู่นะสปานก็อยู่นู่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็ น่าจะ ฝากของให้ยายอุ่นหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่นะครับตอนนี้เนาะ แต่ลมหนาวนะครับตอนนี้ลมหนาวเนาะ ลมหนาวลมเย็นมากนะครับตอนนี้ ยังอยู่ที่บ้านยายอุ่นอยู่นะครับ เอฟ ซี แต่ฝนไม่ตกนะครับจำปาดงตกเนาะ แปลกอยู่นะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ เออ ตอนนี้ก็จอดอยู่ บ้านยายอุ่นนะครับ เอฟ ซี จอดอยู่นะครับตอนนี้เนาะ เราไม่ได้ไปไหนนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ฤดูกาลนะครับขนมันเนาะ ขนมันไปขายนะครับ เอฟ ซี เนาะตอนนี้เนาะ แต่ก็ครึ้มนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี เนาะแต่ไม่ตกนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องเนาะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน มาดูกันต่อนะครับนะ นี่นะครับ ก็กลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาธุระนะครับลุงมาธุระนะครับวันนี้เนาะ มาธุระนะ โอ้ชาวปางก็อยู่นู่นนะครับสิ คุยอยู่บ้านยายอุ่นนะครับตอนนี้เนาะ นี่นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้ หนาวนะครับวันนี้ก็หนาวเนาะ หนาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลมเย็น อากาศเย็นมากนะครับ ไม่ไม่เห็นแดดเลยนะครับวันนี้เนาะ แดดไม่ออกเลยนะ ก็ยังอยู่บ้านยายอุ่นอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ ไปไหนเนาะ นะครับ ก็นี่แหละครับขอ อนุญาตลงคลิปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ นะครับ ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ